สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้าเก้า นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า นะครับ พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะครับ วันนี้มาดูราคา bitcoin กันนะครับ ก็วันๆอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าวันหวยออกทีไรนะครับนะคริปโตเนาะมันชอบแดงกันในวันนั้นนะครับ แต่พรุ่งนี้เนาะอ่าผมจะขอสวนอีกรอบนึงนะครับ ผมก็ อ่ายังหา ยังหาจุดสวนวันหวยออกไม่ได้นะครับอ่าพรุ่งนี้อาจจะมีการสวนกันก็ได้เนาะวันนี้ก็ขอวิเคราะห์สวนทางกับวันหวยออกแล้วกัน นะครับ วันนี้ก็มาดู BTC นะครับ เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ ราคา BTC นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นไปตามคาดการณ์เนาะหลังจากขึ้นไปถึง สองหมื่นหกพันสามร้อย นะครับนะแล้วก็ทุบลงมานะครับ ก็อาจจะไม่ถึงนะเป้าหมายที่เราวางแผนไว้นะครับ ก็ อยู่ในโซนที่อย่างน้อยเราก็ได้ได้ป้องกันความเสี่ยงได้นะว่ามันจะทุบลงมาประมาณเกือบ สามพัน จุดได้เลย นะครับ ก็ทุบมาประมาณ สองพัน จุดนะครับ ลงมาถึง สองหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ ยังมีโอกาสลงต่ออยู่ณตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะลงไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็เราวางแผนกันยังไงในการเก็บกำไรในจุดนี้นะครับสำหรับคนที่ ขึ้นไปขายแถว สองหมื่นหกพัน แล้วไป short สองหมื่นหกพัน ลงมานะครับ ก็กินเต็มทั้งไปทั้งกลับกันเนาะนะครับ ก็ทีนี้นะครับสำหรับเป้ารองนะครับ แน่นอนว่า ผมมองไว้นะ อย่างนี้เส้น neckline นะครับอ่า มันเป็นจุดอ่าเขาเรียกว่ายังไงนะครับ มันเป็นแนวรับใหม่นะครับ มันมือใหม่จริงๆนะครับ หลังจากที่มันลงมาประมาณตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ เพิ่งมีอ่า เพิ่งมีราคาแรกนะครับ ที่ขึ้นไปยืนแค่แป๊บเดียวแล้วลงมา test แล้วก็หลุดลงมา เป็นไปได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอ่ามันเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ตอนนี้หลุดมาไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ก็ยังทำทีว่ายังสู้ต่ออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้ฟังคลิปเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้ก็รู้เรื่องนะครับว่าอ่ามันลงไม่นานมันยังกลับขึ้นได้อยู่นะครับ ทีนี้การกลับขึ้นได้นะเราต้องมีของก่อนนะครับ ก็ผมก็ได้ทำเส้นแนวรับมานะครับ ประมาณ สาม ราคา ราคาที่ หนึ่ง ก็เป็น สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ราคาที่ สอง ก็ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ราคาที่ สาม คือ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งราคาพวกนี้ผมปัดเศษขึ้นมานะครับนะถ้าเป็น Fibo น่าจะต่ำกว่านี้นะครับ แต่ผมกลัวว่ามันจะลงไม่ถึงนะครับ ก็เลยปัดแต้มบุญขึ้นมาหน่อยเนาะเดี๋ยวแต้มไม่ถึงนะครับ ทีนี้ เป้าหมายนะครับใน ในระยะยาวเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ผมมองไว้เป็นเป้าใหญ่นะครับ ผมมองว่ามันจะขึ้นไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย สามหมื่นสี่พัน นะครับนะก็จะเป็นระดับนะครับสูงสุดอาจจะไปถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แนวทางการคาดการณ์ที่ มองไว้เวอร์หน่อยนะครับ แต่รอดูเวลามันนะครับ รอดูและระยะเวลาของมันนะครับเนาะอ่ะส่วนการที่จะลงไปหลุดเท่าไหร่ มันจะลงไปข้างล่างอันนั้น อันนั้นผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอ่าถ้าเป็นวิธีการเทรดนะครับแบบ future นะ ควรจะมี stop loss นะครับ อย่างเช่น สองสี่เจ็ดห้าห้า ก็ stop loss ไว้สักประมาณอ่าอย่างเช่นตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ สองสี่เจ็ดร้อย ถ้ามันเกิน สองสี่เจ็ดห้าห้า ไปก็กด long แล้วก็ stop loss ไว้สักประมาณอ่า สองสี่เจ็ดห้าห้า stop loss ประมาณ สอง สองสี่หกแปดศูนย์ อะไรก็ว่ากันไปเนาะไม่ไม่ไม่ต้อง stop loss มากนะครับ คือมันหลุดมาเราเสียแค่นิดเดียวเองนะครับ แต่เรายิงต่อได้นะครับนะแต่ถ้ามันหลุดขึ้นไปแล้วนะครับในในฐานข้างบนเนี่ยช่วงเช้านี่อ่าช่วงช่วงเย็นเย็นใกล้ค่ำนะครับอ่ามีราคาหนึ่งนะครับที่หลุดไปถึง สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับไป test แนวต้านนั่นเองนะครับเนาะก็อ่ายังยังมีโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่งราคามันยังไม่ได้ดิ่งลงเนาะถ้ามันดิ่งหลุดทั้งสามเป้าเราเข้าไปหาฐานกันใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ไม่หลุดก็ถือว่าเป็นราคาที่ได้เปรียบนะครับ ที่เราต้องตามกันขึ้นไปเนาะอ่ารอบนี้ผมเปิดเปิดราคาไว้ถึง สามหมื่น นะครับอ่าต้นต้นก็เบื้องต้นก็น่าจะเป็น สามหมื่น ก่อนนะครับนะเบื้องต้นจะเป็น สามหมื่น ก่อน อันนี้ลุ้นเนาะก็ห่างกันประมาณโอ้ยเกือบ ห้าพัน จุดเหมือนกันนะครับ ดูว่า BTC จะไปได้ไหมนะครับ คืออ่าถ้าไปได้นะไปต่อนะครับ ถึงจุดอ่าสามหมื่นถึง สามหมื่นสี่พัน เนี่ยแถวๆนี้นะครับ แน่นอนว่ามันน่าจะมีการทุบใหญ่เพื่อเคลียร์พวก อาร์ เอส ไอ อะไรต่างๆนะครับนะพวก อาร์ เอส ไอ อะไรต่างๆ ต้องเคลียร์ลงมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเคลียร์ลงมานะครับ ผมก็เลยมองไว้ที่อ่าเส้น test แรกก็จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าเกิดไป สามหมื่น จริงนะครับ แต่ไม่น่าเอาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะลงมา test เส้น neckline นะครับ ก็คือสองแถวๆ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นจุดที่ลงมาตรงนี้นะครับ แสดงว่า wick ตัวนี้นะครับ แท่งแท่งตรงนี้ไม่น่าจะจบตรงนี้นะครับนะเพราะ วันนี้วันอะไร นี่วันพุธเนาะ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาที่มันจะขึ้นไปยืนนะครับ สูงกว่านี้อีกนะครับนะสูงกว่านี้อีกนะ แล้วแท่งหน้าจะเป็นแท่งที่ทุบลงมา test ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นแผนการอีกทีหนึ่งเนาะ เราอาจจะไป short แถวแถวสามหมื่นโน่นนะ เพราะฉะนั้นเป้า short ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี เราลองก่อนเนาะอ่ะก็ ถ้า short สามหมื่นนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าลงมาประมาณ สองหมื่นห้าพัน อ่ะก็บวกประมาณ ห้าพัน จุดนะ ช่วงนี้มันจะเกี่ยวกาดหน่อยนะครับสำหรับ BTC เนาะ ก็น่าจะทรงประมาณนี้ส่วนเหรียญเล็กๆนะครับอ่าก็ยังไม่ไปไหนนะครับยังไม่ไปไหน นะผมก็ยังอ่ามองมองจ้องจ้องอยู่หลายเหรียญนะแต่ก็ยังไม่อ่ายังยังยังวิ่งตามอยู่นะครับจริงๆผมยังอ่าดูดูเหรียญพวกนี้ตาม BTC อยู่แต่ว่านะครับ เวลา BTC ย่อลงมาตัวพวกนี้มันก็ลงหนักเหมือนกันนะในช่วงนี้ก็คืออ่าหลักๆเล่นเทรดเหรียญ BTC ไว้ก่อนเนาะนะครับกดตาม BTC มานะครับ ทีนี้ เท่าที่ดูแล้วนะครับก็สำหรับแท่งวีก็น่าจะเป็น อ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับมันเป็นมุมมองที่ผมคาดการไว้นะว่าแท่งนี้มันไม่น่าจะจบแถวนี้นะมันจะต้องไปยืนสูงกว่า อ่าสูงกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน หรือไม่งั้นก็ประมาณ สามหมื่น แท่งวีคตัวนี้นะครับนะส่วนอีกแท่งหนึ่งผมแท่งอาทิตย์หน้านะครับนะอาทิตย์หน้าก็น่าจะประมาณวันที่อะไรอ่ะ อาทิตย์หน้าก็น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดไปนะครับก็อาจจะเป็นการทุบลงมาเพื่อทดสอบนะครับ แนวรับนะอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือแถว สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ BTC นะครับ ส่วน ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย นี่จริงๆขึ้นไปทดสอบ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับใน Fibo เล็กเนาะซึ่งผมไม่ได้กางไว้นะครับก็น่าจะอยู่แถวประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยห้านะครับอ่าหลักๆน่าจะขึ้นไปทดสอบหนึ่งร้อยห้าเดี๋ยวก็ลงต่อนะครับ ก็สำหรับ BTC สั้นๆนะครับก็ อ่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับนะก็พยายามดูนะครับแนวรับสำคัญนะครับก็ว่าครั้งครั้งนี้นะครับจะเป็นไปตามคาดการณ์หรือเปล่านะครับอ่าจะเป็นไปตามคาดการณ์หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว อ่าลองดู กราฟสถิติด้วยนะครับกราฟสถิติอยู่ใน ทวิตเตอร์ เนาะนะครับ กราฟสถิติ นี้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ นะกราฟสถิติเนี่ยชี้ไปถึง อ่า สามหมื่นสี่พัน นะครับประมาณ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน ได้นะครับนะกราฟสถิติเนาะก็ถูกกันมาหลาย step แล้วนะครับตั้งแต่หมื่นหมื่นหมื่นหกแปดร้อยนะครับนะราคาขึ้นไปถึง สองหมื่นห้าพัน แล้วทุบลงมา ทุบลงมาก็อยู่แถวแถว หมื่นเก้าพันแปดร้อย เนาะนะครับ หมื่นเก้าพันแปดร้อย ต่อขึ้นไปอีกนะครับนะอันนี้จะเป็น step ที่สามละนะครับ นะจะเป็นเป้าเป้าหมายที่สามนะครับแล้วก็อ่าอาจจะขึ้นต่อไปนะครับเนาะก็อันนี้เป็นการกล่าวล่วงหน้าเป็นสถิติที่ทำขึ้นมานะครับเนาะก็อ่ามันไม่ใช่เป้าที่สามารถเอามาเข้าตามจุด แต่มันเป็นเหมือนกับอ่าคล้ายๆกับทิศทางแผนที่โดยคร่าวๆนะครับนะโดยการวางแผนโดยคร่าวๆว่าเออมัน อ่าแถวแถวเนี้ยถ้ามันกลับตัวขึ้นมันควรจะไปถึงจุดไหนนะมันเป็นคล้ายๆกับว่าแผนที่คร่าวๆแล้วกันนะครับแบบไม่เห็น ไม่เห็นภาพชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ เป้าสถิตินะครับอยู่ในปักหมุดเนาะเราสามารถไปดูได้นะครับซึ่งผมโพสต์ทีไรนะมันก็ อยู่ที่เวลานะมันจะตอบเราได้นะครับมันจะตอบเราว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทีนี้ก็ ลองดูนะครับก็คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ